พระโสดาบันและพระอริยบุคคล ระดับที่สูงขึ้นไปนี้จะไม่มีความสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกต่อไป เพราะมีดวงตาเห็นธรรม ปฏิบัติธรรมเจริญปัญญา จนเห็นอริยสัจสี่ เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เห็นไตรลักษณ์ในขันธ์ห้าอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นความทุกข์ที่เกิดแล้วถูกปัญญา ที่พระเจ้าทรงสอนให้เจริญ คือไตรลักษณ์ ดับความทุกข์ใจได้ อันนี้แหละคือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่แท้จริงเกิดขึ้นภายในใจ เกิดจากการปฏิบัติธรรมจนมีดวงตาเห็นธรรม พอมีดวงตาเห็นธรรมก็จะเห็นพระพุทธเจ้า ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ผู้ที่เห็นตถาคตก็คือผู้ที่เห็นธรรม ธรรมในที่นี้ก็คือธรรมที่เกิดจากการปฏิบัติที่ปรากฏขึ้นในใจ ธรรมที่มาดับความทุกข์ใจเช่นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาจะตาย ถ้ามีธรรมอันนี้อยู่ในใจแล้วความทุกข์ใจจะไม่เกิด จะเจ็บขนาดไหนความทุกข์ใจก็ไม่เกิด จะตายความทุกข์ใจก็จะไม่เกิด และผู้ที่เห็นธรรมเห็นพระพุทธเจ้าก็คือพระอริยสงฆ์นั่นเอง ก็คือผู้ปฏิบัติ คือผู้ที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันขึ้นมา พอได้เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่แท้จริงที่มีอยู่ที่เกิดขึ้นภายในใจแล้ว ความสงสัยความความเสื่อมศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้จะไม่มีไป ตลอดอนันตกาล ถึงแม้ว่า สมมติว่าถ้ายังไม่ไปถึงพระนิพพานตายไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ แล้วกลับมาไม่มีพระพุทธศาสนาอยู่ในโลกนี้แล้วก็ตาม แต่พระโสดาบันที่มาเกิดใหม่นี้ท่านจะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ภายในใจ ท่านจะยึดหลักคำสอนของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทานศีลภาวนา ไปตลอด จนถึงพระนิพพาน ไม่มีความสงสัยลังเลว่าการปฏิบัติทานศีลภาวนานี้ จะพาให้ไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้หรือไม่ นี่แหละคือที่พึ่งที่แท้จริง